LG ประมาณ 14 Q เสียบปลั๊ก ถ้าบอร์ดดี ตัวนี้ใช้มอเตอร์แอร์36 ต่อ กด test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เร่งรอบสุด หยุด LG Smart Inverter กระพริบ 1 2 1 2 3 4 5 6 กด test อีกครั้ง test ได้ไหม test ไม่ได้ ถอดปลั๊กเสียบไหม ถอดปลั๊ก เสียบเข้าไปใหม่ กด test อีกครั้ง ทำงานหรือเปล่า ไม่ทำงานเอามือช่วย ไม่ทำ พัดลมด้านล่างเสีย พัดลมในช่องฟีดพัง เสียบปลั๊กเข้าไปใหม่ ปอกแป๊กปอกแป๊กไฟไม่โชว์ ปอกแป๊กปอกแป๊กไฟไม่โชว์เงียบกริบ กด test อีกครั้ง ฟังเสียง test ขยับปูดหมุน เดี๋ยวฟังวันเร่งรอบ เปิด ของโค้ด ขอบคุณครับ อย่าลืม จาระบีผีบอก สองกระป๋อง 120 บาทรวมส่งนะครับ ติดต่อโดยตรงที่นายช่างนะครับ ขอบคุณครับ